แล้วก็เห็นมาริโอนะคะกำลังเหน็บติดกิ๊บอยู่ด้วยนะคะอ่ะเราไปฟังมาริโอหน่อยไหมคะว่า
ค่ะ
มาริโอเองนะคะพูดถึงบรรยากาศ fitting ละครเรื่องนี้อย่างไรบ้างรวมไปถึงว่าตัวเองเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างไรนะคะ
บรรยากาศการ fitting เอ่อคือเธอนะครับกับน้องญาญ่าก็ดีครับผมก็คือเป็นจริง ๆ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องญาญ่าครับก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็เอ่อได้มาร่วมงานกับพี่แอนด้วย แล้วก็พี่อุ๋ยนนทรีด้วยครับผมก็ตื่นเต้นครับก็เอ่อ ยังไม่ได้เจาะลึกถึงตัว character รายละเอียด แต่ว่าก็มีการ fitting แล้วก็เอ่อเหมือน สวมตัวละครด้วยครับเพราะว่าชุดเชิ้ตในในเรื่องคือโอต้องรับบทเป็นช่างเป็นอะไรเงี้ยครับก็ชุดก็จะเป็นชุดหมีชุดอะไรเงี้ยครับ
เห็นพี่แอนบอกว่าวันนั้นก็แบบมีงงๆต้องปรับจูนกันอยู่พอสมควรเลย
นิดนึงครับเพราะว่ามันเรายังแบบใหม่กันมากสองคนนะครับยังไม่เคยได้ได้แบบว่ามาเจอกันในงานละครอะไรเงี้ยครับก็รอเดี๋ยวคงจะมีได้เวิร์กช็อปได้ได้ได้อ่านบท read through กันอะไรเงี้ยครับเรื่องราวของเรื่องคือเธอมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนี่ยครับแล้วมันก็จะมีแบบรายละเอียดอีกหลายอย่างครับเกี่ยวกับแบบครอบครัวเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยครับความสัมพันธ์ครอบครัวต่างๆ
พี่โอต้องไปทำการบ้านเพิ่มด้วย ครับ เรื่องของการเป็นช่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยอาชีพเขาคือแบบช่างช่างยนต์ดูแลพวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆโอ้ก็ชอบอยู่แล้วครับแล้วก็ก็ต้องทำการบ้านเพิ่มว่าแบบเออเขาหยิบจับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไงมันก็ต้องมันก็ต้อง ไปในรูปแบบของแบบว่าช่างจริงๆ
พูดถึงเรื่องกระแสนิดนึงครับพี่โอเขาบอกแฟนๆเขาก็เฝ้ารอคอยมากเลย
อ๋อครับ
คู่เราคู่นี้รู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รอคอยครับไม่ได้เจอน้องย่าสักทีครับก็เราผ่านกันอยู่ในช่องตั้งกี่ปียังไม่มีโอกาสได้เจอกันก็ดีใจครับได้มาร่วมงานกับน้องครั้งครั้งแรกครับจริง ๆ เคยร่วมกันแล้ว แต่ว่าเป็นเป็นเอ่อละคร อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ก็ไม่ได้เจอกันจังๆอืม
ไม่ได้เจอกันแบบคู่แบบพระนางจริง
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คงเป็นอันแรกเลยครับเชื่อว่าคนดูแฟนๆช่องสามคงจะชอบผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผมก็อยากให้รอติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
รอติดตามกันเลยนะครับผม